ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาที ครับวันนี้จะเอาเจ้า Aero Body มานำเสนอสองคันนะครับ สีแดง ทั้งคู่เลยนะครับ คันขวาขวามือนี่นะฮะคันขวามือเป็น บอดี้ปีสามเก้าครับ เครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบครับ คันซ้ายมือเป็นบอดี้ปีสามแปดครับ เครื่องยนต์เทอร์โบแท้โรงงานครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแท้โรงงานนะครับ เกิดมาก็มีเทอร์โบ เทอร์โบแห้งๆเลย เครื่องยนต์เทอร์โบหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนคันขวามือไม่มีเทอร์โบนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบ ครับเดี๋ยวจะพาวนดูรอบคัน หนึ่งรอบนะครับ ดูสีสัน สีสองคันสีแดงนี่เก็บใหม่ทั้งคันเลยนะครับสองคันนี้สีทำใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคันเลยนะครับครับ คันนี้ภาษีหมด สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ปีหน้าครับ สีสันสดใสครับ เดี๋ยวพาบนดูรอบคันนะครับ บนดูรอบคันแล้วดูภายในแล้วสตาร์ทเครื่องให้อยู่แล้วแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับเดี๋ยว ชมรายละเอียดรอบคันก่อนนะครับ รอบคัน สีสวยครับ สีแดงสดใส แดงสดใส คันนี้บอดี้ปีสามเก้าครับไม่มีเทอร์โบครับ บอดี้ปีสามเก้าไม่มีเทอร์โบ ภายในมาชมภายในกัน ภายในสวยงามครับ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวนะครับ แผงประตูซ้ายขวาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เบาะสวยงามครับ เบาะแคปก็สวยงามนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีครับรถบ้านแท้ครับรถบ้านแท้ เลขไมล์ สามแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับคันนี้ครับ พามาชมรอบคันคันที่ คันบอดี้ปีสามแปดครับคันนี้มีเทอร์โบครับ สีสวยรอบคันเหมือนกันครับ สีแดงสดใส สีเก็บใหม่รอบคันนะครับ เก็บใหม่รอบคัน สีสันสดใส คันนี้ภาษีหมดยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ สองคันนี้แอร์เย็นฉ่ำทั้งคู่นะครับ รถสองคันแอร์เย็นฉ่ำทั้งคู่ แอร์เย็นเจี๊ยบเป็นพวงมาลัย power แท้โรงงานด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้โรงงานขับ นุ่มครับ พวงมาลัยเบาครับขับง่ายครับ ขับสบายสบายครับ เข้าไร่เข้าสวนวิ่งไกลสบายครับสองคันนี้ครับ พามาชมภายในก่อนนะครับ สวยงามเหมือนกันครับ กรอบจอไม่แตกไม่ร้าวนะครับคอนโซลสวยงาม แผงประตูไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเบาะสวยงามครับผมไม่ขาดครับเบาะแคปก็ยังไม่ขาดนะครับสวยงามครับ เบาะขวาก็สวยงามไม่ขาดนะครับ รถสะอาดสะอ้านเหมือนกันครับรถบ้านครับเจ้าของดูแลรักษาดี เลขไมล์ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หกสิบสามกิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวพามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ฟิตคันนี้มีเทอร์โบนะครับเทอร์โบแท้โรงงานเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับรับประกันแน่นอนครับแอร์เรื่องแอร์นี่เย็นฉ่ำแน่นอนครับ แอร์เย็นนะครับ เปิดไฟระบบไฟรอบคัน เดี๋ยวพามาสตาร์ทคัน ไม่มีเทอร์โบนะครับ คันนี้ body ปีสามเก้าไม่มีโบครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนกันครับ รอบมาไวเหมือนกันนะครับ คันนี้แอร์เย็นเหมือนกันครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำเหมือนกันเลยครับผม รับประกันความเย็นครับเรื่องแอร์ครับสองคันนี้ครับ เอามาชมเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกันเปิดไฟรอบคัน เปิดไฟรอบคันนะครับ ไฟรอบคันติดครบนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้คันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ body ปีสามเก้า เครื่องไม่อายครับไม่พ่นไม่อายนะครับเครื่องแน่นๆครับผม วิ่งไกลสบายครับคันนี้ครับ ไปถึงหกจังหวัด ถึงหกจังหวัดดูระบบน้ำกันนะครับ ดูระบบน้ำกันนะครับ ระบบน้ำวนดีนะครับไม่มีกรองอากาศครับไม่ดันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ดันร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปถึงทุกจังหวัดนะครับ มีรับประกันในเครื่องยนต์ครับสองคันนี้ มาดูคัน ที่มีเทอร์โบนะครับคันนี้บอดี้ปีสามแปดครับเทอร์โบแท้โรงงานนะครับ เทอร์โบแท้ๆเกิดมาก็มีเทอร์โบนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ไม่พ่นไม่ไอนะครับเครื่องยนต์ไม่พ่นไม่ไอนะครับ เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ เครื่องยนต์ไม่พ่นไม่ไอนะครับ อ่า เดี๋ยวระบบระบบน้ำกันนะครับ สูบน้ำวนดีนะครับไม่มีฟองอากาศไม่ดันแน่นอนครับ วิ่งไกลไปถึงทุกจังหวัดนะครับ ครับ สองคันนี้รับประกันเรื่องเครื่องยนต์นะครับ แป๊บเดียวนะครับป้ายหลุดผมติดป้ายแป๊บนึง แป๊บเดียวนะครับ ป้ายหลุดนะครับป้ายหลุดนะครับติดป้ายแป๊บนึงเสร็จเรียบร้อยครับ ติดฝากระโปรง วันนี้ผมจะทำคลิปยาวๆนะครับทำคลิปยาวๆไม่ตัดต่อนะครับ ทำคลิปยาวๆไม่ตัดต่อนะครับ คลิปยาวแบบไม่ตัดต่อนะครับ ครับ คันซ้ายเทอร์โบแท้โรงงานครับ คันขวาไม่มีเทอร์โบครับ ระบบไฟรอบคันติดครบทั้งสองคันนะครับ ไฟรอบคันติดครบทั้งสองคันนะครับดูด้านหลังครับ ไฟติดครบนะครับ ทรงหล่อๆทั้งคู่นะครับ ทรงหล่อๆทั้งคู่นะครับ นะครับ สีแดงสดใสทั้งคู่ครับ หรือใครอยากสนใจแพ็คคู่ก็ได้เลยนะครับ ครับ คันซ้ายบอดี้ปีสามแปดครับเทอร์โบแท้โรงงาน ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภาษีเต็มแอร์เย็นคันขวา บอดี้ปีสามเก้านะครับไม่มีเทอร์โบครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภาษีเต็มแอร์เย็นครับทั้งสองคันนี้เป็นพวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ ครับ สบายสบายครับวิ่งไกลถึงทุกจังหวัดแน่นอนรับประกันสองคันนี้นะครับอะไรสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า หรือ Facebook ปาเก้เดินดินเชียงใหม่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ